สวัสดีจ้ะ เช้านี้ก็ทำข้าวต้มกุ้งนะ ก็จะใช้หม้อแรงดันก่อน เพราะจะทำให้ข้าว เปื่อยไวขึ้นนะ ก็มาดูกัน ขั้นแรกก็ต้องเปิดเตาก่อน เตาสมใจมันก็จะไม่ค่อยจะมีไฟซะแล้ว ต้องใช้เครื่องทุ่นแรง ก็มาดูวิธีใช้กัน นี่ก็หม้อข้าวใส่ข้าวไว้แล้วนะ เราต้องทำให้ข้าวเปื่อยก่อน ปิดฝาหม้อให้หนักให้ดีๆนะ เดี๋ยวมันก็จะมีแรงดันออกมา เปิดไฟกลางนะ เพราะมันลุกท่วมหม้อเกินไปเปลืองไฟก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยแหละ เพราะหม้อข้าวก็ใส่นิดเดียวนะสำหรับสามถ้วยก็จะมีกุ้งนะ เดี๋ยวก็ต้องปอกกุ้งก่อนพอดี ทำไปเรื่อยๆนะ รอข้าวเดือดแป๊บหนึ่ง ต้องให้เดือด ให้เขาเดือดสักสองสามนาทีนะ ก็สกก็จบแล้ว หม้อเขาก็จะเดือดไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ต้องหากระเทียม ทำนะ จะแอบใส่หมูสับไปนิดนึงกินหลายๆรสจะได้อิ่ม ก็สับเอาไปแล้ว นิดนึงหมูสับ สับเองหยาบๆไม่ต้องเนียนมาก ก็จะใส่กระเทียม เอากระเทียมตำสักหน่อยนะคลุกในหมู มันจะมีความหอม ผสมกับพริกไทย หมูนิดนึงก็ใส่กระเทียมสามกีบก็พอ เดี๋ยวมันจะฉุน วันนี้กับข้าวไม่ต้องทำมาก ถ้าจะทำก็ทำของกินเล่น จะพวกข้าวต้มอะไรแบบนี้นะ เมื่อวานนี้ยังมีอยู่กับข้าว เหลือเฟือ ตำให้มันละเอียดนะ มันกระเด็นก็หยิบใส่ครก สมใจจะเอาใส่ในหมู พริกไทยป่นก็ป่นเอาไว้แล้วนะเนี่ยมันเป็นพริกไทยพริกไทยดำ เคล้า เดี๋ยวก็ใช้อีกนะครก มันไม่ได้แรงขยำเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาปั้นเป็นก้อนๆใส่ในหม้อข้าวต้ม ปนกับกุ้ง ก็เหมือนเราขยำปลานี่แหละ ขยำให้มันเข้าในเนื้อ มันจะหอมกระเทียมด้วย หอมพริกไทย ทำไปแบบนี้แหละ ทำเองกินเอง เราก็เรียนรู้ได้ว่าเอออะไรอร่อยไม่อร่อยนะ มันไม่เหมือนกับที่เขาทำขาย ที่เขาทำขายเขาไม่มีอะไรขยำเลยนะ เขาก็ปั้นหมูใส่ล้วนๆไป ทีนี้เราก็จะมาปอกกุ้ง กินแต่ข้าวสวยมันก็เบื่อนะเพื่อนๆ เอาไว้หางนิดนึง นี่ ตอนนี้ข้าว ข้าวก็เอาลงแล้วนะ อุ่นแกงไว้ กุ้งนี่มันเป็นกุ้งนิ่มนะ ตัวไหนเป็นกุ้งนิ่มก็จะไม่อะไรเยอะ เอาตีนออกอย่างเดียวพอเลย เดี๋ยวก็ผ่าหลังเอา ก็แบ่งเอาไว้นะ จากที่ทำอะไร แบ่งเอาไว้นิดนึง ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเก็บไว้หรอกแต่ คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งได้ มันก็ได้จริงๆนะ เราไม่ต้องซื้อแล้วเอามาทำหมด ขยักเอาไว้นิดนึง อืม ทีนี้ก็ผ่ามีขี้ก็ดึงออกไปอันนี้ตัวใหญ่ ไม่รู้ใครจะโชคดี นะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนะกับเรื่องกินนี่ แต่ว่าขอให้ทำให้มันเป็นอะไรแต่ในแต่ละวัน ทีนี้ก็หั่นต้นหอมต้นผักชีไว้เลย รอเลยนะ กระเทียมที่จะเจียวก็เอาตำนะ เพราะขี้เกียจเอาไปทุบ ตำพอแหลกหยาบๆเดี๋ยวค่อยเอาไปเจียว มันจะก็จะกระเด็นนิดนึงเหมือนกับเราเอาเอามาตีนั่นแหละ มันกระเด็นเราก็หยิบใส่เพราะว่ามันไม่ได้สกปรกอะไรมันเป็นที่เรานั่งเราตั้งทำงานไม่ได้ที่พื้นที่เดินนะ มันก็เป็นเรื่องปกติมันจะกระเด็นมากเลยเพราะมันกลมๆ บุบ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  ก็จะทำกินเช้านี้แหละ ทีนี้ก็ถึงขั้นเจียวกระเทียมแล้วแหละ ก็ง่ายๆ อันนี้ก็อุ่นหม้อแกงเอาไว้ ก็เริ่มเดือดพอดีแล้วก็เอากระทะ ใช้ลูกไหนได้ก็เอาลูกนั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา อยากกินข้าวต้มแล้วก็ทำข้าวต้มอยากกินข้าวสวยแล้วก็ทำกับข้าว ชาวไร่ชาวสวน มีทางเลือกมากมาย กระทะ ไม่ใช่ตายตัวจะต้องว่าเออเช้าทำงานเย็น ซื้อกับข้าวกลับบ้าน ชาวสวนชาวไร่ต้อง รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวและมันก็ได้ผลประโยชน์ด้วยนะ ก็จะใช้น้ำมันหมูนะ เจียวกระเทียม เขาบอกว่ามันดีกว่ากินน้ำมันพืช เดินรอบเก้าอี้เลยเพื่อนๆ ถ้าเป็นกระเทียมที่ตำนะ เดี๋ยวครกก็จะต้องเอาไปตำน้ำน้ำจิ้มสำหรับ ใส่ข้าวต้มอีก ก็ยังไม่ต้องล้างก่อน ก็จะต้องเจียวให้เหลืองหน่อย เริ่มออกเหลืองแล้วก็เอาตั้งไว้ก่อนนะ ง่ายๆ อันนี้ก็เข้าบานแล้วก็เปิดฝาหม้อออก เติมน้ำลงไปเลย เยอะๆ มันจะไม่นานเหมือนเราเอาข้าวมาต้ม ล้วนๆนะไอ้นี่มันเป็นหม้อแรงดัน มันก็จะทำให้ ทุ่นระยะการใช้ไฟ หลายเท่าตัวเลย พอตั้งแป๊บเดียวมันก็เริ่มทำงานแล้วนะ นี่ ก็จะบี้มันให้มันแหลกสักหน่อย ก็ใส่น้ำเพิ่ม ทำมากก็ไม่อร่อยหรอกนะข้าวต้มอ่ะ กินสำหรับมื้อเดียว ถ้าเราไปซื้อเขาก็ถุงยี่สิบห้าบาท ทำเอาเอง ได้รสเลิศด้วย ขยักเอาไว้สำหรับล้างกระทะนิดนึงนะ นี่ก็จะปรุงรสชาติ ใส่เกลือ เกลือก็จะเป็นดอกเกลือ ดอกเกลือนี่ใส่ใส่จำพวกของจืดๆมันจะหวาน เดี๋ยวนี้ดอกเกลือมันก็อยู่ไม่ไกลแล้วแหละสมุทรสาคร ใส่นิดนึงก่อน ใส่เยอะเดี๋ยวอาจจะเค็ม ใส่น้ำปลานิดนึงพอให้หอม ก็ปรุงไปด้วยรอไปด้วยแหละว่า ว่าเขาจะเดือดนะ หยิบพริกไทยใส่ลงไปนิดนึง เดี๋ยวข้าวจะดำ ให้ดีมันต้องเป็นพริกไทยขาวนะ ข้าวเริ่มเดือดแล้ว ก็เอา หมูปั้นใส่ลงไปนะ หมูที่ขยำเมื่อสักครู่นี้ ปั้นเป็นก้อนๆใส่ลงไป เล็กๆเบาไฟหน่อย เดี๋ยวไหม้ ใส่หมูด้วยใส่กุ้งด้วยอร่อยเหาะเลย เพราะว่าหมูของเรามันจะเอามาสับแล้วก็เอามาใส่พริกไทยใส่กระเทียม มันก็จะหอมอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> เหม็นสาบอะไรก็ไม่รู้ มันลอยเข้าจมูกแหละ ปั้นลงไป ก้อนใหญ่ก็ก็ช่างมัน ก้อนเล็กก็ช่างมัน นิ้วมือยังไม่เท่ากันเลย นะ ก็เสร็จแล้วปั้นหมูสมใจง่ายๆ เพิ่มไฟได้แล้วจ้ะ ใส่กุ้ง อันนี้ก็เป็นกระทะที่ เจียวกระเทียม เขี่ยใส่ลงไปเลย ไม่ต้องมานั่งใส่ข้างนอกอยู่นะ สมใจคิดว่ามันเสียเวลา เอาน้ำล้างกระทะนิดหนึ่ง เพราะว่ามันมีความหอม เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่าๆลงไป ง่ายๆนะ จะไม่ให้ข้นนะ ถ้าไม่ให้ข้น ถ้าเราเห็นว่ามันจะข้นเราก็เติมน้ำเร่งไฟเลย เพราะเดี๋ยวจะต้องไป เตรียมขิงเตรียมน้ำจิ้มอีกนะ โอ้ น่าจะไม่ใช่สามถ้วยแล้วแหละ ดูนะ ชิมรสชาติหน่อย ถ้าเราทำขายเราก็ต้องแยกหมดเลยนะกระเทียมเจียว อ่อนเค็มไปนิดนึง เพิ่มปริมาณเกลือ อ่อนเค็มเพิ่มได้แล้วเค็มไปเพิ่มยากนะ เพิ่มไม่ได้ยิ่งเพิ่มยิ่งเค็ม อืม ว่าขาดอะไรลืมใส่ผงนัวนั่น มันก็เลยยังไม่กลมกล่อม มันจะโดอยู่นะถ้าไม่ใส่ผงนัว เดือดแล้วเราก็เบาไฟ มันเดือดมากไปมันก็กระเด็น อันนี้ก็เป็นขิง เอ้ย ไม่ใช่นะ ต้นหอมผักชี ไม่ใช่ขิง ขิงยังไม่ได้ปอก เสร็จแล้วรายการอาหาร ข้าวต้มมื้อเช้า มีทั้งหมูมีทั้งกุ้งนะ ผ่านเลยแหละ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวต้มจ้ะข้าวต้ม ข้าวต้ม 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 ต้ม สวัสดีจ้า